ซูบีเมนดี้เซย์โนลิเวอร์พูลเอายังไงต่อ เรือโดนสอบคดี 115 เร็วขึ้น บาร์ซ่าหวนคุยดีอาร์ตสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 13 สิงหาคมกับโค้ชแอคครับ สวัสดีครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ โอ้โห วันนี้หน้าตาจะเศร้าๆหน่อยนะฮะ โดน say no นะฮะ ซึ่งหลังจาก say no แล้วคือรายละเอียดมีอะไรบ้างในการ say no ครั้งนี้ แล้วก็หลังจากนี้เรามีแผนยังไงกับการล่ามิดฟิลด์เบอร์ 6 ต่อหรือเปล่า เรามาคุยมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจที่เกริ่นไว้บนพาดหัววันนี้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้า ช่วงนี้มีโปรโมชั่นถึงวันที่ 30 กันยายนนะครับ buddy set นะครับ ได้ 3 อย่างนี้ไปเลยนะฮะ พิซซ่า 11 นิ้ว สปาเกตตี้ แล้วก็เนี่ยฮะ มีทางสลัดให้ด้วยนะครับ รวมไปถึงถ้าเป็น party set เซตใหญ่นะฮะ กินกันหลายๆคนเนี่ย ราคานี้ได้ 14 นิ้ว 2 ถาดนะครับสำหรับพิซซ่า แล้วก็มีสปาเกตตี้เห็ด truffle mushroom นะครับ มี chicken wing มีซีซ่าสลัด แล้วก็มีน้ำโค้ก2น้ำเป๊ปซี่ 2 ขวดแบบนี้นะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจพิซซ่าอร่อยๆนะครับ Premium Craft Pizza โทร 021054555 การันตีความอร่อยสั่งมากินได้เลยนะครับ รวมไปถึงลูกกอล์ฟนะครับนะใครสนใจลูกกอล์ฟมือ 2 มีหลายเกรดราคาเรียกได้ว่าราคาถูกแน่นอนนะฮะ ก็ไปที่เพจนี้ได้เลยนะครับ นี่แม่ยายผมนะฮะแพงค่ะพักขนัน <laughs> search ตามนี้นะครับ หรือเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงด้านล่าง description วิดีโอให้ด้วยนะครับ ก็เข้าไปสามารถสั่งซื้อกันได้ใครที่เป็นคอกอล์ฟคนชอบตีกอล์ฟนะ และอยากได้ลูกมือ 2 แบบราคาถูกๆ ไปที่นี่เลยครับ เริ่มต้นกันเลยนะฮะ เรื่องราวของมาร์ตินซูบีเบนดี้นะครับ อย่างที่ผม โอ้โห เรารายงานกันมาเกือบๆ1สัปดาห์แล้ว แล้วเราก็รออยู่อย่างเดียวว่า เมื่อไหร่พี่ท่านนะฮะ จะ say yes หรือจะ say no สักทีเราก็รอกันมาสุดสัปดาห์ แล้วก็มีบางสื่อที่บอกว่าภายในวันจันทร์ตามเวลาอังกฤษ จะมีการตอบจากตัวนักเตะว่าจะมาหรือไม่มา และก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ถือว่าตรงเวลานะ ถือว่าก็ตอบตรงเวลาครับ วันจันทร์ตามเวลาประเทศอังกฤษ เขาให้คำตอบภายในวันจันทร์ และเขาก็ say no ครับ และเขาก็ทำการเลือกครับที่จะอยู่กับเรอัลโซซิดัดของเขาต่อไป โอ้โห เรื่องนี้นะอ่ะทีนี้ผมขออนุญาตจริงๆนะฮะ ย้อนไทม์ไลน์นิดเดียวว่ามันมีกลิ่นครับ ถ้าใครได้ติดตามข่าวไถ feed อะไรกันมาตั้งแต่ช่วงเย็นๆของวันจันทร์เนาะบ้านเรานะฮะ เราก็จะเห็นนะครับว่าไทม์ไลน์มันมีกลิ่นว่าใกล้จะได้คำตอบแล้วจริงๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ฮะ ตอนเย็นๆค่ำๆอย่างที่บอกเรอัลโซซิดัดเหมือนเล่นเกมจิตวิทยาครับ แจ้งกับทางซูบีเบนดี้ว่าถ้าเอ็งอยากย้ายไปลิเวอร์พูลเอ็งไปหาเงินมาฉีกสัญญาตัวเองซะ buy out clause มันก็คือค่าฉีกสัญญาแต่เป็นรูปแบบของประเทศสเปนเขาจะเป็น buy out clause คือการหาเงินมาฉีกสัญญาตัวเอง ในทางปฏิบัตินั่นก็คือถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจะย้ายไปลิเวอร์พูลจริงๆ ถ้าจะตอบตกลงไปนะ ก็ให้ลิเวอร์พูลจ่ายมา51ล้านและเอามาฉีกกับทางลาลิก้าสเปน นะครับ วิธีการก็คือ นักเตะเป็นคนจ่ายใช่ไหมแต่ลิเวอร์พูลเอาเงินให้นักเตะไปจ่ายฉีกสัญญาตัวเองกับทางลาลิก้าลาลิก้าก็จะเอาเงินตรงเนี้ยฝากไว้ให้กับทางเรอัลโซเซดาด ในการปล่อยให้นักเตะคนนี้เป็นนักเตะฟรีเอเย่นนี่คือวิธีการครับ นี่คือวิธีการ แต่เกมมันเหมือนเป็นเกมจิตวิทยาครับมันเหมือนยังไงฮะโซเซดาดครับเล่นกับใจนักเตะครับ โซเซดาดเล่นกับใจนักเตะ ถ้า คุณอยากย้ายเอาสิคุณฉีกสัญญาคุณต้องไปฉีกสัญญาตัวเองแล้วแฟนบอลก็จะมองคุณในแง่ไม่ดีนะจะมองว่าคุณเป็นคนไม่ loyalty ไม่จงรักภักดีนะ ไม่ คุณเขาเรียกว่าอะไรอะทรยศบ้านเกิดหรือเปล่าคุณย้ายแบบฉีกสัญญาตัวเองอะเอาสิ มัน อันนี้เขาเป็นการวิเคราะห์กัน ในโลกออนไลน์นะว่ามันเป็นเกมจิตวิทยาแบบนี้ แต่ก็นั่นแหละมันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเป็นการบอกไกลๆด้วยครับว่าลิเวอร์พูลไม่ต้องมาคุยเรื่องสัดส่วนการจ่ายเงินแล้ว นะ ก็นั่นแหละให้นักเตะมันฉีกสัญญาตัวเองซะ ก็เหมือนง่ายๆไม่ยอมต่อรองไอ้เรื่องที่ว่าจะเป็นสัดส่วนการจ่ายเงินแล้ว แต่ว่าไอ้การอันนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติมนะครับว่ามันมีความต่างกันเว้ยเพื่อนๆระหว่าง buy out clause กับ release clause ซึ่งในเคสนี้มันเป็น buy out clause ไอ้การ buy out clause เนี่ย มันจะมีความต่างคือไอ้การที่เราต้องโอนเงินให้นักเตะไปเนี่ย สมมุติเราโอนเงินให้นักเตะไป51ล้านมันเป็นภาษีเงินได้ของนักเตะที่ได้51เงิน ที่ได้51ล้านไงแล้วนักเตะเอาไปจ่ายลาลิก้าซึ่งตามหลักมันจะมีการโดนเรื่องภาษี แต่ว่า ผมขอบคุณเพจพี่ต้นทางฟุตบอลด้วยนะครับที่มีการไปหาข้อมูลมาแล้วว่าในช่วงหลังๆมีการยกเลิกตรงนี้ไปแล้วที่ว่ามาเก็บภาษีนักเตะ เวลาไอ้ไปฉีกสัญญาเนี่ยเพราะเขาก็ทำกันอยู่เรื่อยๆในสเปนดังนั้นถ้ามานั่งเก็บตลอดมันก็ไม่แฟร์เพราะอันนี้มันเป็นการนำไปจ่ายเพื่อฉีกสัญญาตัวเองออกมา นึกภาพออกใช่ไหม ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องอื่นไม่สำคัญเท่ากับว่า สรุปแล้วเรื่องอื่นไม่สำคัญเท่ากับว่าอะไรรู้ไหม นักเตะมัน say no ครับ จบแล้วครับ นะ แล้วก็ในเนื้อข่าวครับทั้งของพอลจอยส์ทั้งของเดวิดออนสตีนนะครับก็ยืนยันตรงกันนะครับน่าจะได้ brief จากสโมสรเรามาแล้วล่ะว่านักเตะเปลี่ยนใจครับ คือคุยตอนแรกอะนักเตะสนใจข้อเสนอที่เรายื่นให้นักเตะก็เหมือนอยากมา แต่พอโดนโซเซดัดมากล่อมเป่าหูบอกว่าอยู่ต่อเถอะนะแต่นี่ บ้านเกิดเรามีภูเขามีนู่นนี่นั่น บวกกับเล่นเกมกดดันเมื่อสักครู่นี้ไอ้กดดันเรื่องความจงรักภักดีเรื่องค่าฉีกสัญญาอะไรเนี่ย เรื่องว่าให้ไปฉีกสัญญาตัวเองเนี่ยนักเตะสุดท้ายตัดสินใจเลยครับว่างั้นอยู่บ้านเกิดต่อ จนถึงตอนนี้ครับ มาร์ตินซูบิเมนดี้ปฏิเสธ ทีมใหญ่ๆมาแล้ว4ทีมด้วยกัน ประกอบไปด้วยบาร์เซโลนาบาเยิร์นอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลแม่งไม่ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านเกิดของเขานี่แหละนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ว่านักเตะอยากย้ายมาอยู่กับเราเนี่ยตอนแรกอ่ะมันเป็นแบบนี้จริงๆคือมันไม่ใช่ว่าบีฟจากทางฝั่งสายข่าวลิเวอร์พูลอย่างเดียวนะ มันจากทางฝั่งสายโซเซดัดด้วยฝั่งโซเซดัดก็ทำใจว่านักเตะมีโอกาสย้ายแต่พยายามกล่อมแต่กล่อมสำเร็จไง ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามอ่ะ นักเตะใจมีให้กับสัญญาเราด้วยก็ตามแต่สุดท้ายนักเตะ เลือกที่จะจงรักภักดีต่อมากกว่าดังนั้น ตรงนี้สายข่าวหงแดงเราไม่ได้โกหกนะครับไม่ได้ว่ามาโม้ว่าเฮ้ยนักเตะอยากย้ายมาเรามีใจให้เรามีใจจริงแต่ใจอยากอยู่บ้านเกิดเสือกมากกว่านี่คือปัญหาสำคัญและผมให้ดูอันนี้ฮะ อันนี้เป็นคำตอบที่อย่างดีได้เลยดูที่โรมาโน่โพสต์นะครับ โรมาโน่โพสต์ข่าวนี้โรมาโน่ใช้คำว่า unconditional love แปลเป็นไทยก็คือรักโดยไม่มีเงื่อนไข for Sociedad ก็คือนักเตะตัดสินใจแล้วว่าอยู่โซเซดาดต่อเป็นการรักแบบไม่มีเงื่อนไข เงินได้น้อยค่าเหนื่อยได้น้อยกว่าลิเวอร์พูลก็ไม่เป็นไรพร้อมอยู่ต่อและเซ็นสัญญาฉบับใหม่ต่อให้จะได้เงินน้อยกว่าที่ลิเวอร์พูลก็อยู่ต่อดีกว่า รักสำนึกรักบ้านเกิด unconditional love จำคำนี้ไว้เลยนะครับเอาไปใช้บอกรัก สาวๆได้เลยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะ รักโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรวะเนี่ย เอ้ยเนี่ยเขาก็ย้ำเลยเห็นไหมโรมาโน่ย้ำเลยว่าข้อเสนอที่ทางโซเซดัดจะยื่นให้ต่ำกว่าลิเวอร์พูลอยู่แล้วไอ้ค่าเหนื่อยมันสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้แต่นักเตะ unconditional love ครับ เชกเช่นกันไอ้พวกนักเตะแคว้นบาสเราพูดกันอยู่ประจำว่านักเตะในแคว้นบาสเนี่ยมันไปเทียบกับที่อื่นบนโลกใบนี้ยาก แคว้นบาสในประเทศสเปนเอาจริงเขาไม่ได้มองตัวเองเป็นคนสเปนในลึกๆเขามองตัวเองเป็นประเทศบาส นึกภาพออกใช่ไหมในแคว้นนั้นซึ่งเนี่ยโซเซดัดที่อยู่เมือง ซาน เซบาสเตียนก็อยู่ในแคว้นบาสหรือแม้กระทั่งเมืองบิลเบาที่แอตเลติกบิลเบาอยู่เนี่ย เหมือนกันเลยไอ้พวกนี้มันจะย้ายทีมยากมากกว่าจะย้ายทีมแม่งแบบ ต้องสุดๆจริงๆคือพวกนี้ไม่ค่อยย้ายกันดูล่าสุดครับ นี่ก็ล่มครับบาร์เซโลนาก็ล่มในเหตุผลคล้ายๆกันเลยนักเตะเหมือนใจอยากจะมาบาร์ซ่านิโก้วิลเลียมเหมือนตกลงอะไรบางอย่างกับบาร์ซ่าได้ด้วยแต่สุดท้ายเปลี่ยนใจ อยู่บิลเบาต่อซะงั้นแคว้นบาสนี่ไงไอ้แคว้นบาสอีกแล้ว สุดท้ายเลือกเบอร์10ด้วยได้เบอร์10ครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยว่าภูมิใจมากที่ได้เบอร์10ต่อจากมูเนียอินนะ เรียบร้อยครับ มันคือand to make history as he did แล้วก็อยากจะสร้างประวัติศาสตร์เหมือนกับที่มูเนียอินทำ บาซ่าแห้วเหมือนกันด้วยเหตุผลคล้ายๆกับลิเวอร์พูลเลยตังพร้อมจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างค่าเหนื่อยก็พร้อมให้แต่ นิโก้วิลเลียมก็ไม่ไปบาซ่าอยู่สำนึกรักบ้านเกิดที่แคว้นบาสต่อไปเหมือนกัน คุณพระคุณเจ้า ทีนี้คำถามสำคัญต่อมา ว่าลิเวอร์พูลหลังจากพลาดมาร์ตินซูบิเมดี้แล้วจะซื้อมิดฟิลด์เบอร์ 6 คนอื่นหรือไม่ หรือจะไม่ซื้อแล้ว เพื่อนๆดูพาดหัวของพอจอยครับโอ้โหลิเวอร์พูล may end midfielder search ลิเวอร์พูลอาจจะจบการตามล่ามิดฟิลด์ครับ may end end ก็คือจบนะ อาจจะจบการตามล่ามิดฟิลด์ในเนื้อข่าวก็มีการเขียนนะครับว่านี่ นะพอจอยก็เขียนนะครับว่า ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ซื้อกองกลางเบอร์ 6 คนอื่นเข้ามาเพิ่มเติมแล้วในตลาดซัมเมอร์นี้ นะครับ เนื่องจากพอพลาดซูบิเมนดี้ก็มองว่าอาจตัวเลือกที่ มีรอยอันกาเฟนแบกที่ตอนนี้น่าจะเป็นตัวจริงแล้วล่ะสำหรับตำแหน่งกองกลางเบอร์ 6 มีเคอร์ติสโจนเล่นได้ มีโดมินิกโซบอสไลที่ทดลองใช้มาแล้วแล้วก็เล่นได้ดี มีเทนอาโนที่ก็สามารถเล่นได้เมื่อยามจำเป็น มีวาตารุเอนโดซึ่งก็เป็นกองกลางเบอร์ 6 อยู่แล้ว แต่อาจจะคนละสไตล์ที่สล็อตชอบแต่ก็เป็นตัวตัดเกมนะครับ ด้านลูอิสสตีลอีกหนึ่งสายข่าวหงแดงก็บอกนะครับว่า ไม่ถึงขั้นที่ว่าสโมสรปิดโอกาส แบบว่า ปิดโอกาสว่าจะไม่ซื้อเบอร์ 6 เข้ามาแล้วนะ ไม่ถึงขั้นนั้น แต่เหมือนกับโอกาสไม่ซื้อเบอร์ 6 มีมากกว่า ให้เข้าใจแบบนี้นะครับ ทีนี้ มาสู่ในมุมมองจากผมหรือมุมมองจากแฟนบอลบ้างเรามาคุยกันหน่อยแล้วกันนะฮะ ตรงนี้เนี่ย ผมมองว่ามันอาจจะย้อนแย้งใจแฟนบอลนิดนึง ถ้าถามผมนะครับ ผมอะเพื่อนๆผมไม่ได้ติดใจไอ้เรื่องการแห้วนักเตะสักคนหนึ่งเป็นเรื่องปกติทุกทีมบนโลกใบนี้เคยเจรจานักเตะแล้วแห้วนักเตะ กันทั้งนั้นต่อให้เป็นบาร์เซโลนาต่อให้เป็นมาดริดต่อให้เป็นเชลซีเป็นทีมไหนก็ตามมันมีการล่มในดีลที่เจรจาได้ด้วยเหตุผลต่างนานากันออกไปอาจจะมีความคล้ายกันบ้างแต่มันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะ 100% เช่นเราล่มซูบิเมนดี้เนี่ย ก็ล่มคนละแบบกับไกเซโดแม้ว่าทางผลลัพธ์ก็คือการวืดเหมือนกันก็ตามแต่ในรายละเอียดมันมีความต่างกันออกไป ผมไม่มานั่งอธิบายเรื่องรายละเอียดแล้วกันมันต่างกันออกไปมันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะ 100% ในทุกๆดีลซะแบบนั้นหรอกในการล่มในแต่ละครั้งตรงนี้ผมไม่ได้ติดใจอะไรแต่ว่าตรงที่ผมติดใจนะครับมันคืออะไรฮะมันคือคำถามว่า แล้วเราจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนครับเพื่อนๆกับการที่ เราเห็นกับคำคำนี้ ต้องเอาคนที่ใช่พอบางทีพลาดตัวที่ใช่วืดแล้วก็ไม่ซื้อเลยใช้ตัวที่มีต่อดีกว่าอะไรแบบนี้ เป็นมากี่ครั้งแล้ว ที่แบบ ผมจะยกตัวอย่างนะเพื่อนๆแมนยูไนเต็ดเนี่ยเขาอยากได้ มาเนเอลอูกาเต้ของเปเอเชสุดท้ายพอดีลล่มไม่มองว่าค่าตัวแพงเกินไป เขาก็บีบเลยว่าเขาก็บีบข่าวเลยว่าเดี๋ยวไปหาเป้าหมายอื่นต่อก็คือยังไงจะซื้อ แต่ของเราเนี่ยมันเป็นอารมณ์แบบเนี้ย ไปมองว่าในตลาดมันไม่มีใครที่มันจะมาดีกว่าซูเบเมดี้แล้ว หรือเล่นแบบที่ซูเบเมดี้ทำได้ไม่ได้แล้วอะไรแบบนี้จริงเหรอ ก็มีการถกเถียงกันในโลกออนไลน์ว่ามัน ไม่มีจริงเหรอเนี่ย วาเดล่าของทางปอร์โต้ก็ยังอยู่พร้อมย้ายเลย60ล้าน50ล้านปอนด์เหมือนกันอ่ะ60ล้านยูโร50ล้านปอนด์ราคาเท่ากันเลยหรือเอเดซอนเนี่ยประมาณสัก40ล้านก็ได้ก็เป็นราคาที่ทางอตาลันตาก็น่าจะพร้อมปล่อยแล้ว แต่คุณไม่มองเองอ่ะคุณมองว่าอันนี้มันไม่ได้ก็ไม่รู้อ่ะก็ทีมงานอาจจะมองแบบนั้นหรือเปล่าอ่ะ แล้วก็จะใช้ตัวที่มีแบบนี้ใช่ไหมเล่นเบอร์6อันเนี้ยพวกตัวที่เล่นเบอร์6ได้มีประมาณเนี้ย มีทั้งเล่นได้โดยธรรมชาติกับเล่นได้โดยที่กำลังปั้นอยู่ คือผมมองแบบนี้ฮะว่าท้ายที่สุดนะครับผมวิจารณ์ตอนนี้ในตลาดมันมีวาเลล่ามีเอเดซอนมีวาตันมีเดอยองมีบูโน่กิมาไลส์ที่ถ้ายื่นเงินเข้าไปมันถ้าเรายื่นจริงๆอ่ะเราต้องการจริงๆโดยที่เราไม่มานั่งรออะไรแบบนี้ มันได้ครับแต่ ผมเคยพูดไว้ใช่ไหมครับเพื่อนๆจำได้ไหมผมเคยพูดไว้ว่า ผมแอบหวั่นเล็กๆว่าถ้าไม่ซื้อถ้าสมมติพลาดซูบิเมดี้ขึ้นมาผมหวั่นว่าลิเวอร์พูลจะไม่ซื้อ เพราะมันเราเห็นแบบนี้มาบ่อยเรารู้นิสัยทีมงานซื้อขายรู้นิสัยผู้บริหารหรืออะไรก็ตามว่ามักจะแบบ ถ้าคนที่ใช่ไม่ได้ก็เว้นไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวรอเจอคนที่ใช่คนใหม่ซึ่งมันก็ต้องรอตลาดอื่นเลยซึ่งมันเท่ากับว่าปีนี้เราจะใช้เท่าที่เรามีจริง โอเคครับเพื่อนๆมันอาจจะ คือเขาอาจคือ ผลลัพธ์มันอาจจะ แย่ก็คือสุดท้าย มันอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ส่วนที่ขาดของเราเนาะก็ได้ หรืออาจจะดีเช่นสล็อตอาจจะปั้นกาเฟนแบกเนี่ยซึ่งเราก็เห็นว่าแววดีจริงๆนะกับการเล่นเบอร์6ตอนนี้ มีคุณสมบัติที่ดีหลายอย่างยกเว้นเกมรับที่เรายังไม่รู้ว่าเขาจะตัดเกมได้ดีแค่ไหนแต่ว่าไอ้เรื่องการคุมจังหวะอะไรทำได้ดีหมดการเอาตัวรอดการพลิกบอล first touch ต่างๆดีแต่ว่า สมมติถ้าสล็อตปั้นแบบจนเป็นแบบยอดเบอร์6ได้ อันนี้ก็อาจจะโอเคไม่เซ็นก็ไม่เป็นไรอาจจะโอเคแบบนั้นแต่ผลลัพธ์เราไม่มีทางรู้เดี๋ยวรอดูคำตอบมันจะอยู่ในภายในระหว่างซีซั่นนี่แหละว่าการตัดสินใจถ้าเกิดสมมติไม่เอานอกเหนือจากซูบิเมนดี้แล้วอ่ะคุณจะตัดสินใจถูกหรือผิดเดี๋ยวมารอดูกันอีกนะฮะซึ่งโดยส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่แต่อาจจะ work ไม่ work ต้องไปรอดูผลลัพธ์นะฮะ แล้วดูครับแม้กระทั่งนักข่าวอย่างลูอิสติลที่เป็นนักข่าวสายหงส์เขาก็บอกเหมือนกันว่าเขาขอวิจารณ์เหมือนกันว่าลิเวอร์พูลรู้อยู่แล้วว่ากองกลางเบอร์6มันเป็นตำแหน่งที่เป็นจุดอ่อน แล้วการที่แบบว่าไม่คิดจะซื้ออ่ะเนี่ยลูอิสติลก็บอกเลยว่าแบบ ทำไมไม่ยอมปิดช่องว่างทั้งที่ทุกคนก็รู้ฮิวส์ก็รู้ทีมงานก็รู้อาร์เนอร์สล็อตก็รู้ว่าช่องว่างของเรามันคือเบอร์6กับแมนซิตี้กับอาร์เซนอลที่เขามีเบอร์6ระดับท็อปอะแต่เราไม่มี แล้วลองดูตัวอย่างอย่างแมนซิตี้เวลาโรดี้โดนโทษแบนหรือโรดี้เจ็บไปสักนัด2นัดเนี่ย โอ้โหแมนซิตี้ drop เลยแมนซิตี้แบบแดนกลางดู drop ไปเยอะเลย มันสำคัญมากๆไอ้ตัว operator ไอ้ตัวจัดการตรงกลางอ่ะไอ้เบอร์6ตรงกลางถ้าแบบเป็นระดับท็อปจริงอ่ะ มันสามารถสร้างความแตกต่างได้เนี่ยลุยส์สติลก็พูดเหมือนที่เราพูดแต่ลิเวอร์พูล ก็เหมือนจะไม่ลงตลาดสำหรับตำแหน่งเบอร์6แล้วเมื่อพลาดซูบิเมนดี้ สรุปจนถึงตอนนี้นะครับเพื่อนๆนะ สรุปจนถึงตอนนี้ นับผลงานนะครับ ของ ริชาร์ดฮิลส์ เกือบจะได้กอร์ดอนแต่ดีลล่มด้วยเหตุผลอะไรก็ตามด้วยอาจจะถูกตั้งแพงไว้นะตอนนั้นหรืออาจจะแบบเขาจะมาเอาคอนซ่าเราแล้วไม่เอาแต่ว่าก็ถือว่ายังไม่สำเร็จ โยโรเหมือนอยากได้แต่สุดท้ายก็ไม่เอาเพราะมองว่าแพงเกินฝีเท้าอะไรก็ว่ากันไปไม่เอาอีกไม่ได้อีก ชอบคาราฟิโอลี่ชอบ ปาโชวิลเลียนปาโชแต่สุดท้ายก็ไม่เอาทั้งคู่เสร็จอาร์เซนอลกับเสร็จเปเช ซูบิเมนดี้จะไปเอาเขาสุดท้ายก็เหมือนจะมีใจนะแต่นักเตะก็มาปฏิเสธในท้ายที่สุด และจนถึงตอนนี้ก็ยังต่อสัญญาใครไม่ได้เลย และจนถึงตอนนี้ก็ no alternative six plan ก็คือไม่มีทางเลือกรองสำหรับตำแหน่งเบอร์ 6 โอ้ จนถึงตอนนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่าริชาร์ดฮิลส์คะแนน ถ้ามีคะแนนสอบให้ เราก็ยังให้คะแนนเป็นบวกไม่ได้ คะแนนจะให้ดีๆ ก็คงไม่ได้ ถ้าเต็ม 10อ่ะก็คงไม่เกิน 5 หรืออาจจะ 1 2 3 หรืออาจจะติดลบผมไม่รู้ล่ะ แต่คุณยังไม่ได้ทำผลงานอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันให้เราเห็นเลยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมต้องย้ำเพื่อนๆนะครับว่าณตอนนี้ข่าวเขาบอกแค่ว่าเบอร์ 6 อาจจะไม่ซื้อแต่สำหรับตำแหน่งอื่น ก็ยังมีลุ้นนะ เพราะเขายังไม่ได้บอกว่าจะไม่ซื้อตำแหน่งอื่น เราอาจจะไปลุ้นตำแหน่งอื่นได้นะครับ อันนี้พูดแบบตรงๆเลยนะฮะว่าเบอร์ 6 ยากแต่ตำแหน่งอื่นรอลุ้นกันต่อ แต่ก็ทำใจไว้เล็กๆนะครับว่าสุดท้าย ตลาดนี้มันมีแนวโน้มเล็กๆเหมือนกันอาจจะจบโดยที่ไม่ได้ผู้เล่นใครเลยก็ได้ หรือถ้าจะได้ อาจจะไปได้ แบบอันนี้ ก็คือ จอร์จี้มาบาดัชวิลี่แต่ได้มาก็ยังไม่ได้ใช้ไง สมมุติว่าถ้าเอาคนนี้จริงๆนะ ซื้อปุ๊บมันเป็นประตูไง ซื้อมาแล้วปล่อยยืมก่อน เพื่อเอาไว้เป็นตัวแทนอนาคตของ อาริซงในระยะยาวอะไรก็ว่ากันไป แต่มันก็ไม่ใช่การซื้อในซัมเมอร์นี้ไง แม้ว่าสมมติต่อให้เราจะตัดสินใจซื้อนะ ซึ่งตอนนี้ทั้งพอลจอยส์นะครับ แล้วก็ทั้ง ฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับ ก็ ย้ำตรงกันนะครับว่าลิเวอร์พูลสนใจจริงๆ พิจารณาจริงๆ และโดยเฉพาะโรมาโน่บอกว่าลิเวอร์พูลมีการพูดคุยกับทาง ฝั่งนู้นอยู่นะครับ Talk continue แต่ว่าขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูลเลยว่าจะซื้อไม่ซื้อราคาสนนราคาอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านยูโรนะครับ แล้วก็ตัวนักเตะอยากย้ายมาลิเวอร์พูลแล้วก็ไปยืมตัว อย่างที่เคยพูดเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวจริงสุดท้ายเราอาจจะจบตลาดด้วยการได้คนนี้ แล้วก็ปล่อยยืมเพื่อ เก็บไว้ใช้งานในอนาคตว่าอาริซงวันหนึ่งอาริซงไปเมื่อไหร่ก็มีคนนี้เป็นตัวแทน อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้ แต่ก็ไม่ใช่การซื้อแล้วใช้งานทันทีเลยนั่นแหละ เดี๋ยวยังมีข่าวอื่นที่น่าสนใจอีกนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนครับ พื้นสมาร์ทแมทสวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับ ใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ กันเชื้อรา กันแบคทีเรีย กันปลวกกันน้ำ 100% ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริง มีลายให้เลือกมากมาย รับประกันคุณภาพ 15 ปี สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑล ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 0632081188 ครับ มาดูกันที่ฟาบิโอ คาวาโยนะฮะ นี่เลยฮะ ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการครับ ก็อย่างที่เรา Here we go เรารายงานกันมาแล้วว่าตกลงค่าตัวกันได้นะครับ 20 ล้านปอนด์บวกกับออปชั่นอีก 7.5 ล้านปอนด์นะครับ ก็เซ็นสัญญากับทางเบรนท์ฟอร์ดอย่างเป็นทางการเปิดตัวแล้วด้วยนี่อย่างที่เห็นนะเซ็นสัญญากัน 5 ปีไปอยู่กับทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับทีมในศึกพรีเมียร์ลีกด้วยกัน แล้วก็นี่ฮะ เปิดตัวแล้วด้วยแล้วก็มีสัมภาษณ์ด้วยนะฮะหนึ่งในท่อนสัมภาษณ์ที่ทางเบรนท์ฟอร์ดเขาชูขึ้นมาก็คือ as a player ในฐานะผู้เล่นนะครับ you want to go somewhere where you are wanted คุณต้องการที่จะไปสักที่หนึ่งที่ที่คุณเป็นที่ต้องการ and somewhere where you are loved สักที่หนึ่งที่คุณเป็นที่รัก That's why I am here นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมมาที่นี่ เพราะว่าที่นี่รักผมที่นี่ต้องการผม สักครั้งหนึ่งในฐานะผู้เล่นผมต้องการแบบนั้น ก็คือเหมือนพูดเป็นไกลๆว่าตอนอยู่ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลไม่ต้องการเขาจริงๆนะครับ คือจริงๆสล็อตต้องการเขานะเอาผมพูดแบบเป็นธรรมนะ ผมไม่เข้าข้างใครอยู่แล้ว สล็อตอ่ะพูดอยู่ว่าแบบอยากให้ นักข่าวก็บอกอยู่ว่าอยากได้อยากใช้อ่ะ แต่ปัญหาคือมันเป็นได้แค่ backup และเป็น backup ที่สำรองของสำรองอ่ะ ถ้ามองเป็นปีกซ้ายก็สำรองดีอาร์กักโป ถ้ามองสำรองกองหน้าตัวเป้าก็สำรองนูนเยส กับโชต้า ถ้ามองว่าเป็นผู้เล่นหมายเลข10ก็สำรองต่อจากโซโบและเอเลียตสำรองในสำรองของทุกตำแหน่งที่ตัวเองเล่นได้ ซึ่งท้ายที่สุดผมว่านี่คือการตัดสินใจที่ดีที่สุดของตัวนักเตะเลยครับ ส่วนเราเองก็ได้ประโยชน์เราซื้อมา 5 ล้าน เราขายได้ 27 ล้านแบ่งฟูลแลมนู่นนี่นั่นแล้วเราเหลือ 18 ล้าน ก็โอเค เราก็ทำกำไร มันก็win-win แก่ทุกฝ่ายฮะ มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีพื้นที่ให้กับนักเตะครับ แล้วนักเตะก็ไม่ได้ดีกว่าตัวที่เรามี อันนี้ผมแบบเป็นธรรมเลย แต่ก็ภาวนาครับแบบเอาใจช่วยแหละว่าขอให้แจ้งเกิดกับทางเบรนท์ฟอร์ดไปเลย เราไม่มีมันไม่มีความจำเป็นที่ผมต้องไปนั่งแช่งว่า โอ้ไปเบรนท์ฟอร์ดก็ขอให้มึงล่มจมไม่มีความจำเป็นอยู่แล้ว ยังไงผมก็ขอให้น้องมันแจ้งเกิดไปเลย และมันเป็นผลดีกับตัวนักเตะด้วย และเป็นผลดีกับเราในอนาคตด้วย เพราะว่าถ้าเกิดมันแจ้งเกิดจัดๆขายเบรนท์ฟอร์ดขายคนอื่นต่อราคาแพงๆในอนาคตเราได้ส่วนแบ่งอีก มันมีแต่win กับ win ครับ ส่วนเรื่องราวของหลุยส์ดีอาร์ส วันนี้ตอนแรกอ่ะผมกำลังจะปิดสคริปต์แล้ว แต่เปิดมาเจอโมบี้เขาบอกว่าเขาเห็น report จากสเปนแล้วก็โคลอมเบียว่าบาร์เซโลนา เริ่มหลังจากที่ไม่เอานิโก้วิลไม่ใช่ต้องใช้คำนี้ หลังจากที่ดีลนิโก้วิลเลียมกับบาร์เซโลนาที่ผมพูดให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ไงว่ามันล่มไปเหมือนกันแบบนิโก้ไม่มาบาร์ซ่า ทำให้ตอนนี้เป้าหมายหลักของบาร์ซ่ากลายเป็นหลุยส์ดีอาร์ตแทนแล้ว ซึ่งคาดว่าค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านยูโรเท่านั้น ซึ่งเป็นค่าตัวที่เท่ากับที่เคยไปตกลงได้กับนิโก้วิลเลียม ซึ่งบาร์ซ่าพอจ่ายได้ และทางบาร์ซ่าผอ.กีฬาอย่างเดโก้ก็ยังคงชื่นชอบหลุยส์ดีอาร์ตอยู่ นะ ซึ่งโมบี้ก็บอกจับตาถ้าเกิดบาร์ซ่ามาเอาหลุยส์ดีอาร์ตจริงลิเวอร์พูลอาจจะผลักดัน ในการไปล่าตัวแอนโทนีกอร์ดอน ทีนี้ผม เห็นแค่ที่โมบี้พิมพ์ ผมก็ยังเชื่อไม่ได้ ผมต้องไปหาต้นทางก่อนว่ามันมีใครรายงานบ้าง อย่างแรก อ้าว ผมลืม save ลิงก์ใช่ไหมเนี่ย อ่ะ ผมเล่าให้ฟังก่อนอย่างนี้แล้วกันนะฮะว่า มันมีในบุนโด ผมไปดูสื่อสเปนก่อนมุนโดเดปอร์ติโบครับ สายข่าวในมุนโดฮะที่มี วงในของทางบาซ่าก็บอกว่า จริง บาซ่าเริ่มหันกลับมามองหลุยส์ดีอาร์ตอีกครั้งหนึ่ง แล้วด้วย รายงานจากทางฝั่งสื่ออังกฤษอย่าง Athletic UK โดยเจมส์เพียร์สที่บอกว่าค่าตัวลิเวอร์พูลตั้งไว้ 50 ล้านปอนด์หรือ 60 ล้านยูโรเนี่ยเป็นค่าตัวที่ทางฝั่งบาร์ซ่ามองว่าอันนี้จับต้องได้ บาร์ซ่าเลยหันกลับมาสนใจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดโก้ชอบอยู่แล้วนักเตะก็อยากมาบาร์ซ่าอยู่แล้วในใจลึกๆดังนั้นให้รอจับตาดูแต่อีกอันนึงที่ผมลองดูก็คือ มันจะมีสื่อโคลอมเบียเจ้าไหนที่พูดถึงเรื่องนี้ไหมซึ่งมีปีเป้ซีเอล่าครับคนนี้เป็นวงในสายวงในของโคลอมเบียนะครับคนนี้คือคนแรกๆที่บอกว่าหลุยส์ดิอาร์ตมาลิเวอร์พูลเป็นคนแรกๆที่บอกว่าตกลงกันได้แล้วมาลิเวอร์พูลอะไรแบบนี้ วันนี้เขาไปจัดรายการครับซึ่งแน่นอนพูดเป็นภาษาสเปน ผมฟังไม่ ออก
Con Lucho. Hay dos temas aquí importantes.
แน่นอนผมฟังไม่ออกสักคำหนึ่งนะในรายละเอียดที่เขาพูดแต่มีคนที่ฟังออกคือ
El
Twitter ที่ชื่อว่า VR Liverpool แต่ว่าเขาพิมพ์เป็นภาษาสเปนมาเลยครับซึ่งผมนำภาษาสเปนนี้ไปแปลเป็นภาษาอังกฤษมาแล้วครับเพื่อนๆมันได้คำแปลประมาณนี้ครับ คำแปลก็คือปีเป้ซีเอร่าครับนะปีเป้ซีเอร่าเนี่ยพูดในรายการนี้ในคลิปวิดีโอนี้เลยเขาบอกนะฮะว่าหลุยส์ดิอาร์ตเนี่ย กับโอกาสในการย้ายไปบาร์เซโลนาเนี่ยนะครับ มีความเป็นไปได้เขาใช้คำว่า real possibility คือมีความเป็นไปได้จริง ไม่ได้แปลว่า 100% ไม่ได้แปลว่าจะย้ายแน่นะแต่มีความเป็นไปได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วเขาบอกว่าตอนนี้ครับ talk has been resumed คือแปลออกจากภาษานั้นมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะก็คือการพูดคุย กลับมาเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งระหว่างบาร์ซ่ากับตัวของหลุยส์ดิอาร์ตขณะที่เปแอสเชก็ยังจ้องนักเตะอยู่ยังสนใจอยู่แต่ณตอนนี้ยังไม่มีทีมไหนที่เป็นเต็ง 100% และยังไม่มีการแบบว่ายื่นข้อเสนอทางการอะไรเข้ามากันแต่บาร์ซ่าเริ่มกลับมาคุยอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ในวิดีโอครับคือนี่ ตรงนี้เขาตอบแฟนบอลมีแฟนบอลมาถามเป็นภาษาสเปนอีกอารมณ์ประมาณว่า มันมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมในรายละเอียดการเจรจาอะไรแบบนี้นะฮะในรายละเอียดในคลิป ทางเจ้าเนี้ย คนที่เขาไปฟังมาให้เนี่ยเขาบอกว่าในวิดีโอปีเป้ซีเอร่าพูดอีกนะครับว่าถ้าลิเวอร์พูล แบบอยากได้นักเตะฝั่งบาร์ซ่าคนสักคนไหนคนหนึ่ง สามารถนำมา trade ได้สามารถนำมาแลกด้วยหรือใส่เป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอหรือแบบแลกเปลี่ยนกันเช่น เราขายให้เขา เขาก็ขายให้เราสักคนหนึ่งอะไรแบบเนี้ย แต่ยังไม่มีการ mention any name ยังไม่มีการพูดถึงชื่อใดๆแต่ในมุมมองของคนเนี้ยที่เขาเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลที่เขาพิมพ์ภาษาสเปนมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่น่าสนใจนักเตะคนไหนของทางฝั่งบาร์ซ่ามั้งในตำแหน่งนี้ ในตำแหน่งปีกด้วยกันนะคือเอางี้ยามาลเนี่ยคุณตัดไปเลยเพื่อนๆครับเพื่อนๆยามาลอย่าไปหวังเขาไม่ขายอยู่แล้ว ลาฟินยาล่ะ น่าสนใจไหมแต่ลาฟินยาผมว่าเขาพร้อม swap เลยนะเขาพร้อมสลับเลยนะแต่ว่า เราจะเอาหรือเปล่าลาฟินยา เพราะว่าทางนู้นเขาก็มีข่าวอยู่ตลอดว่าพร้อมปล่อยราฟินยาหรือ ชื่ออะไรนะฟาติแต่ฟาติแม่งเจ็บอีกแล้วเนี่ย เจ็บแล้วเจ็บอีกจนฝีเท้าก็เริ่มต่ำลง เฟรันตอเรสเหรอผมว่าแม่งก็ไม่ใช่สไตล์ที่เราตามหา ซึ่งถ้าเอาตำแหน่งเดียวกันกับบาร์ซ่าถ้าเราจะมานั่งแลกกันผมมองว่า มันไม่ใช่ผมว่าลิเวอร์พูลอาจจะเอาเงินเพียวๆมากกว่าแล้วเอาไปซื้อคนนี้หรือเปล่าแอนโทนีกอร์ดอนแต่มันก็มีคำถามจากผมเล็กน้อยเหมือนกันว่าถ้าสมมติเป็นแบบนี้จริงอ่ะสมมติบาร์ซ่ายื่นมาแล้ว แต่ผมว่าเราจะไม่ปล่อยดื้อๆแน่เราจะต้องหาตัวแทนให้ได้ก่อนซึ่งเหมือนกับเราก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาในช่วง 2-3 สัปดาห์ก่อนปิดตลาดเนี่ยว่าเราจะซื้อกอร์ดอนได้ทันไหมแล้วทางนิวคาสเซิลล่ะเขาจะรู้สึกยังไงอยู่ดีๆก่อนเปิดซีซั่นหรือเปิดซีซั่นไปแล้วสักนิดนึง เขาจะต้องมาเสียกอร์ดอนอ่ะเขาจะโก่งเราแค่ไหนหรือเขาจะแบบ มีเกมอะไรแค่ไหนเพราะเขาก็ต้องหาตัวแทนเหมือนกันนิวคาสเซิลตรงนี้ผมมองว่ามันก็ยังมีความยากง่ายอยู่ในนั้นแต่ว่าอาจจะมีลุ้นเล็กๆตรงนี้ถ้าจะมีการขยับนะครับ ผมอยากบอกเพื่อนๆแบบนี้ให้รอติดตามกันต่อไปครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกันนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับสามารถกดสมัครสมาชิกนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องกดแอคได้หรือส่ง donate Super Chat Super Sticker ได้ก็เช่นกันนะครับวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับ